วิวัฒนาการ วิวัฒนาการหมายถึง กระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นช้าๆ เกิดระยะเวลานานมากกว่าจะเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ โดยสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆ ด้าน เช่น รูปร่าง พฤติกรรม สรีระทุกส่วนของสิ่งมีชีวิต หลักฐานที่บ่งบอกถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต 1. หลักฐานซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิต หลักฐานซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตหรือหลักฐานทางธรณีวิทยา เป็นหลักฐานซากพืชซากสัตว์ในชั้นหินต่างๆ ซึ่งเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล 2. หลักฐานกายวิภาคเปรียบเทียบ Homologous structure โครงสร้างมาจากจุดกำเนิดเดียวกัน แต่ทำหน้าที่ต่างกัน Analogous structure โครงสร้างของสิ่งมีชีวิตที่มาจากจุดกำเนิดต่างกัน แต่ทำหน้าที่เหมือนกัน 3. หลักฐานทางคัพภยวิทยาเปรียบเทียบ ศึกษาการเจริญเติบโตในระยะเอ็มบริโอแล้วพบว่าใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ 5. หลักฐานทางชีวภูมิศาสตร์ คือ การกระจายของพืชและสัตว์แตกต่างกันไปโดยอยู่กับความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมนั้นๆ สิ่งกีดขวางต่างๆ ทฤษฎีวิวัฒนาการของฌอง ลามาร์ค 1. กฎการใช้และไม่ใช้ ถ้าใช้อะไรมาก มันจะใหญ่และแข็งแรงขึ้น แต่อะไรที่ใช้น้อยจะเล็กลงและเสื่อมไปในแต่ละรุ่น เช่น เขาเชื่อว่ายีราฟเมื่อก่อนคอสั้น แต่เพราะต้องยืดคอกินใบไม้บ่อยๆ ทำให้คอยีราฟค่อยๆ ยาวในที่สุด 2. กฎการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นมาใหม่ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในชั่วรุ่นจะสามารถสืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกได้ ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ ดาร์วิน หรือทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ มีแนวคิดดังนี้ 1. สิ่งมีชีวิตมีความสามารถในการสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนได้แบบเรขาคณิต 2. สิ่งมีชีวิตมีความแปรผันของลักษณะ เช่น เสือตัวนี้แข็งแรงหาอาหารได้เก่ง แต่อีกตัวกล้ามเนื้อลีบอ่อนแอหาอาหารได้ไม่ดี 3. อาหารในธรรมชาติมีจำนวนจำกัด และเพิ่มจำนวนแบบเรขาคณิต 4. จึงต้องมีการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด 5. ตัวไหนที่มีลักษณะที่เหมาะสมกว่าจึงถูกคัดเลือกไว้ 6. การปรับตัวทำให้เกิดวิวัฒนาการ เช่น เสือตัวนั้นปรับตัวให้มีเขี้ยวเล็บแหลมคมยิ่งขึ้น พันธุศาสตร์ประชากร เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่ของยีน หรือการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีล 1. การหาความถี่ของอัลลีลในประชากร สิ่งมีชีวิตที่เป็นดิพลอยต์ในแต่ละเซลล์ มีจำนวนโครโมโซมเพียงสองชุด และแต่ละยีนจะมีสองอัลลีล ดังนั้น ถ้าเรารู้จำนวนจีโนไทป์แต่ละชนิดของประชากร เราจะสามารถหาความถี่ของจีโนไทป์และความถี่ของอัลลีลในประชากรได้จากตัวอย่างดังนี้ ในกลุ่มประชากรไม้ดอกชนิดหนึ่ง ที่ลักษณะสีดอกถูกควบคุมโดยสองอัลลีลคือ อาร์ใหญ่ควบคุมลักษณะดอกสีแดงเป็นลักษณะเด่น และอาร์เล็กควบคุมลักษณะดอกสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะด้อย ในประชากรไม้ดอก 1,000 ต้น มีดอกสีขาว 40 ต้น และดอกสีแดง 940 ต้น โดยกำหนดให้เป็นดอกสีแดงที่มีจีโนไทป์ อาใหญ่ อาใหญ่ 640 ต้น และดอกสีแดงที่มีจีโนไทป์ อาใหญ่ อาเล็ก 320 ต้น ดังนั้นในประชากรไม้ดอกนี้จะมีความถี่ของอัลลีล อาใหญ่เท่ากับ 0.8 และความถี่ของอัลลีล อาเล็กเท่ากับ 0.2 ถ้าประชากรไม้ดอกนี้มีโอกาสผสมพันธุ์ได้เท่าๆกัน 2. ทฤษฎีฮาร์ดี-ไวน์เบิร์ก จี เฮช ฮาร์ดี และ ดับเบิลยู ไวน์เบิร์ก ได้ศึกษายีนพูลของประชากร และได้เสนอทฤษฎีของฮาร์ดี-ไวน์เบิร์กนี้ขึ้นโดยกล่าวว่า ความถี่ของอัลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ในยีนพูลของประชากรจะมีค่าคงที่ในทุกๆรุ่น ถ้าไม่มีปัจจัยบางอย่างมาเกี่ยวข้อง เช่น มิวเทชัน การคัดเลือกโดยธรรมชาติ การอพยพ แรนดอมจีเนติกดริฟต์ และการถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีน เป็นต้น ปัจจัยที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการ 1. การคัดเลือกโดยธรรมชาติ ย่อมทำให้อัลลีลที่ไม่เหมาะสมลดน้อยลง ในทางกลับกัน อัลลีลที่เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมขณะนั้นก็จะมากขึ้น 2. การกลายพันธุ์ คือเกิดอัลลีลใหม่ในระดับสมาชิก แต่เพียงเท่านั้นยังไม่ทำให้ความถี่อัลลีลของยีนพูลเปลี่ยนแปลง แต่ธรรมชาติจะเป็นผู้คัดเลือกอัลลีลที่กลายนั้นให้ถ่ายทอดและสะสมในประชากรมากขึ้นเรื่อยๆ จนความถี่อัลลีลเปลี่ยนแปลงในที่สุด 3. การเลือกคู่ผสมพันธุ์ ทำให้สมาชิกบางตัวลดโอกาสในการผสมพันธุ์ อัลลีลบางตัวอาจลดลงหรือหายไป 4. การถ่ายเทเคลื่อนย้ายยีน คือการที่ประชากรสองกลุ่มมาผสมพันธุ์กัน รวมถึงการอพยพมารวมกัน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลในลักษณะที่ทำให้ประชากรสองกลุ่มแตกต่างกันน้อยลงเรื่อยๆ มีลักษณะคล้ายกันมากขึ้น วิวัฒนาการของมนุษย์ ออเดอร์ไพรเมต คือลิง ลักษณะคือ แขนขายาวมี 5 นิ้ว เล็บแบนแนบเนื้อ นิ้วโป้งงอเข้าหาอุ้งมือได้ สมองใหญ่ มีพฤติกรรมซับซ้อน มีสองกลุ่มคือ โพสเมนและแอนโทรพอยด์ กลุ่มลิงที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดคือ ลิงไม่มีหาง ได้แก่ ชะนี อุรังอุตัง กอริลลา และชิมแปนซี ไพรเมตทั้งหลาย เมื่อวิวัฒนาการสูงขึ้นจะทำให้ยืนสองขา ขากรรไกรเล็กลง กะโหลกใหญ่ขึ้น สมองใหญ่ขึ้น ฉลาดขึ้น
ตัวอย่างมนุษย์และบรรพบุรุษในสกุลออสตราโลพิธีคัสและโฮโม
Be on top. Be on top. Be on top. Gotta go. Don't you wanna be on top? Can't you see that I can't stop? Watch and listen 'cause it's hot, hot, hot. Luxury하게 좀 더 핫하게 변신하고 진한 눈길 받아볼래? 에. 고민 따윈 no. 맘에 들면 yes. 내 식대로 가는 거야 당당하게. 에.